สีขยี้ข่าว มาค่ะคุณผู้ชมค่ะได้เวลาสีขยี้ข่าววันนี้ขอนั่งขยี้นั่งบี้หน่อยนะคะ
เชิญเลย
<laughs> นั่งเป็นเพื่อนคุณบรรจงด้วยนะคะระหว่างที่รอให้คุณบรรจงพักเสียงหน่อยนะคุณผู้ชมมาสีขยี้ข่าวค่ะเริ่มต้นพาไปที่จังหวัดนครราชสีมานี่เป็นเรื่องราวดีๆนะคะน่าสนับสนุนน้องคนนี้วัยเพียงเก้าขวบเท่านั้นบอกว่าเฮ้ยผมเนี่ยอยากจะมีธุรกิจอาหารเป็นของตัวเองแล้วก็ไปเรียนรู้จาก ยูทูบ ค่ะผลปรากฏว่าเป็นแบบนี้
น้องก็ดู ยูทูบ นะครับ แล้วก็หัดมาทำซื้อแป้งซื้อไข่มาลองทำดู
เออสูตรนี่คือดูจาก ยูทูบ อย่างเดียวเลย
ครับ น่าจะดูจาก ยูทูบ แล้วก็มาหัดทำเองด้วยครับ
อืม
รสชาติไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้เหรอคะคุณน้องอย่าไปแซวน้องเขาแบบนั้นชื่นชมในความตั้งใจนะคะนี่เป็นผลงานของน้องวัยเพียงเก้าขวบเท่านั้นคุณผู้ชมค่ะน้องคนนี้เนี่ยชื่อน้องเวียน้องเวียหรือว่าเด็กชายกลวัฒน์แอบโสมอ้อชื่อคล้ายๆกับพระเอกดังซะด้วยนะคะน้องเนี่ยเรียนชั้นป สาม อยู่โรงเรียนชุมชนโนนแดงแล้วก็ใช้เวลาว่างหลังเลิกเรียนหยุดเสาร์อาทิตย์มาขายเครปนี่ตลาดเย็นเทศบาลโนนแดงนะคะแล้วที่สัมภาษณ์ไปนั่นคือเสียงของพี่เขยน้องเวียคือนายสัตยาค้าขึ้นก็เล่าให้ฟังว่าน้องเวียเนี่ยชอบขายข้าวขายของเมื่อก่อนก็ขายข้าวเหนียวหมูปิ้งอยู่เป็นประจำนะคะแล้วต่อมาน้องเวียก็ฮึบพี่อยากจะมีร้านเป็นของตัวเองทำอะไรดีขายอะไรดีครับศึกษาการทำเครปจากเว็บไซต์และ ยูทูบ ค่ะแล้วก็รบเร้าบอกว่าคุณพ่อคุณแม่ซื้อเตาไฟฟ้าให้หน่อยอยากทำขนมเครปและนี่ค่ะภาพที่เห็นคือเป็นเตาเครปขนาดเล็กๆกระทัดรัดนะคะน้องเนี่ยได้สูตรผสมแป้งเครปมาจากโลกออนไลน์แล้วก็ทดลองทำด้วยตนเองค่ะพอสำเร็จแล้วก็ออกขายนี่เริ่มต้นชิ้นละสิบบาทเท่านั้นคุณผู้ชมดูไส้สิคะมีอะไรนะหมูยองน้ำพริกเผาใช่ไหมคะนี่เป็นไส้ยอดฮิตเลยไส้หวานไส้เค็มเลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะสนใจช่วยอุดหนุนน้องกันได้ตลาดเย็นเทศบาลตำบลโนนแดงอู้ท่าทางทะมัดทะแมงกระฉับกระเฉงทีเดียวนะคะแต่ต้องบอกแบบนี้ เด็กๆเนี่ยเวลาทำอะไรเกี่ยวกับความร้อนหรือว่าของมีคมอาจจะต้องมีผู้ปกครองคอยอยู่ใกล้ๆหน่อยนะคะแต่ว่าน้องเนี่ยวัยเพียงเก้าขวบนะเห็นไหมคุณผู้ชมกล้ามเนื้อข้อมงข้อมือเขาทะมัดทะแมงมากเลยนะคะนี่แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ด้วยแล้วน้องเนี่ยใจคือแบบใจได้อะใจน้องได้อะคืออยากจะเป็นนักธุรกิจที่มีธุรกิจอาหารเป็นของตัวเองเริ่มต้นจากสิ่งที่ตัวเองชอบเล็กๆแบบนี้เนี่ยแหละค่ะโอ้เห็นไหม โอ้ว่าแล้วขอ หมูหยองน้ำพริกเผาพี่สีสักอันหนึ่งนะคะคุณน้องอ้าวไปอุดหนุนให้กำลังใจน้องกันได้ค่ะตลาดเย็นเทศบาลตำบลโนนแดงค่ะอุดหนุนน้องเวียกันนะ คราวนี้สิว่าได้สิคะคุณผู้ชมโอ้ หิวขึ้นมาเชียวนะคะอ้าวถัดจากเรื่องของเด็กๆมาดูวัย วัยผู้ใหญ่ก็ได้อะใช้คำนั้นให้เกียรติคุณยายหน่อยเพราะว่าคุณยายคนนี้เนี่ยอายุเจ็ดสิบห้าปีแล้วแต่ก็ใจได้เหมือนกันคุณยายขาขอซิ่งขับสิบล้อคอกระเช้าดูซิเป็นไง
ขับยากไหมครับอย่างเงี้ยขับยากไหมคันนี้
มันก็ไม่ยากนะ
ไม่ยากนะแต่ต้องรู้ใจ คุณป้าจะคิดว่าจะจะขับอีกกี่ปีครับรถนี้
ก็ ยังไม่รู้จะขับอีกกี่ปีเลยเพราะว่า
ก็ยังยังชอบยังรักใน
จะยังรักในการอาชีพนี้อยู่
ครับ
ปรบมือให้คุณยายเป็นยังไงคะทุกอย่างไม่เป็นอุปสรรคนะคะนี่นี่ถ้าปีนขึ้นสิบล้อเป็นยังไง หนุ่มๆสาวๆยังอายเลยนะคะเพราะว่าคุณยายแข็งแรงมากเลยแล้วก็ขับสิบล้อส่งของเองเข้ากงเข้าเกียร์ทำมัดทำแมงเลยเป็นไงคะสวมเสื้อสบายๆหน่อยคอกระเช้าง่ายบางวันก็กางเกงบางวันก็ผ้าถุงบ้างแล้วแต่พะโทของแบบนี้นะคะ ผู้ใช้ เฟซบุ๊ค รายหนึ่งนี้เขาโพสต์คลิปนี้คลิปนี้คุณผู้ชมคุณยายเนี่ยขับรถสิบล้อส่งสินค้าแล้วก็เป็นไวรัลถูกแชร์ไปเนี่ยมากมายทีเดียวนะคะตั้งฉายาให้คุณยายว่าสิบล้อคอกระเช้าค่ะผู้สื่อข่าวก็เลยไปถึงบ้านเลยไปตามหาเลยคุณยายเนี่ยอยู่แถวแถวโรงเรียนประจันตราชบำรุงตำบลประจันตคามอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีค่ะตอนไปเจอนี่คุณยายก็น่ารักทีเดียวนะคะเป็นกุลสตรีต่างจากภาพเมื่อสักครู่นี้เลยตอนไปเจอคุณยายเนี่ยกำลังนั่งห่อขนมนะคะจิบชาร้อนๆอยู่ค่ะแต่ตัดภาพมาทำไมคุณยายคะโหนสิบล้อดูโอ้โห ตัดภาพไปเห็นไหมคะโอ้โหย้อนแย้งกันนิดหน่อยตอนแรกฉันก็อุ้ยจับใบตรงใบตองใส่ขนมเป็นคำๆนะพอผู้สื่อข่าวบอกว่าใช่เปล่าเนี่ยยายตัวจริงหรือเปล่าโหนสิบล้อให้ดูหน่อยเท่านั้นล่ะค่ะนี่ทำมัดทำแมงไม่แคร์ผ้าถุงกันเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
คุณยายราตรีร่มไทรอายุเจ็ดสิบห้าปีท่านนี้เนี่ยแหละค่ะคือต้องบอกแบบนี้ว่าคุณยายเนี่ย ร่างกายยังแข็งแรงอยู่เล่าให้ฟังว่าสามีเสียชีวิตไปแล้วก็เลยอยู่กับลูกเลี้ยงเพียงสองคนธุรกิจเป็นธุรกิจขนส่งภายในครอบครัวค่ะทำมานานกว่าสี่สิบปีแล้วแล้วก็ขับรถสิบล้อเองมาโดยตลอดตั้งแต่นู่นสาวๆอายุสามสิบกว่าๆค่ะ แล้วช่วงนี้ปัญหาเศรษฐกิจมันมีไงยุคโควิดคนขับรถก็ขาดรถคันนี้ก็เก่ามีเพียงคุณยายคนเดียวที่ขับได้แล้วของที่ไปส่งก็ไม่ไกลหรอกในปราจีนบุรีนั่นแหละนุ้ยและตัวเองเป็นคนรักษาสุขภาพมีโรคประจำตัวแค่ความดันเบาหวานเท่านั้นนะสายตาหรือการสัมผัสอื่นๆก็ยังปกติอยู่นะคะญาตินี่เห็นแบบนี้ห้ามนะโอ้ยายทำแบบนี้เสี่ยงนะข้อข้อทงข้อเท้าหักไปทำยังไงคุณยายบอกดอนแคร์ค่ะ ฉันไม่ห่วงฉันไม่กังวลเพราะว่าฉันระมัดระวังตัวเองอยู่เสมอขับรถไม่เกินหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงสุดยอดไปเลยคุณยายขาปรบมือให้เลยค่ะในความแข็งแรงตาฉันไม่ฟ้าฟางนะมองเห็นถนนหนทางยังชัดอยู่ใจมันรักใจมันได้ปรบมือให้กับคุณยายคอกระเช้าค่ะ
อืม
ข่าวนี้สิว่าได้สิคะ
ครับ
สองข่าวนี้เห็นเลยไหมพี่บรรจงค่ะว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขเออ
<chuckles> เออค
สุดยุอด
ณยายนี่ใจสู้มาก
ใจสู้มากเลยค่ะ
เออคุณไม่มีแรปข่าวเหรอวันนี้
ไม่มีค่ะดิฉันเอาพลังแล็บเนี่ยมาอยู่ข้างกายคุณบรรจงแทนนะคะ
ฮะ <chuckles> ครับผมก็รอฟังอยู่เมื่อไหร่จะแรปเนี่ย
โอ้โห